สวัสดีครับอ้นไคครับผม ท่านผู้ชมเคยสังเกตไหมครับว่ารถของท่านเนี่ยนะครับผมบางครั้งเนี่ยมันจะมีควันหรือมีกลิ่นออกมาจากท่อไอเสียในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยที่มันแตกต่างกัน ผมเชื่อว่าอาการพวกนี้นะครับเป็นอาการที่ผิดปกติที่เกิดขึ้นในตัวเครื่องยนต์สิ่งสำคัญคือที่เราต้องสังเกตนะครับผมว่าการผิดปกติเนี้ยมันเกิดจากอะไรมั่งข้อสังเกตผมให้ข้อสังเกตไว้เนี่ยนะครับผมห้าประเด็นหลักๆนะครับเริ่มจากข้อที่หนึ่งสังเกตได้จากคันเร่งของเรานะครับลักษณะตอนเหยียบเนี่ยคันเร่งเนี่ยมีอาการสั่นๆหรือเปล่าถ้ามันมีการกดเข้าไปแล้วมันมันไม่ smooth มันมีการสั่นๆมันก็เกิดสันนิษฐานว่ามีการผิดปกติแล้วหรือว่าแม้กระทั่งตอนสตาร์ทเนี่ยเราได้ยินเสียงแก๊กแก๊กหรือว่าอะไรสักอย่างนึงที่เกิดขึ้นที่มันไม่มีความปกติเนี่ยเราเราเราต้องสังเกตแล้วว่าอันนี้เริ่มผิดปกติแล้วส่วนที่สองเนี่ยคือดูจากเสียงทุกครั้งเนี่ยที่มีการสตาร์ทรถเนี่ยต้องสังเกตนะครับเพราะว่าท่อไอเสียเนี่ยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากน้อยขนาดไหนเสียงเนี่ยที่มันออกมาจากท่อไอเสียมันจะเป็นตัวสะท้อนสิ่งผิดปกติเนี่ยที่เกิดขึ้นในเครื่องยนต์ของคุณนั่นคือสัญญาแรกๆเลยที่เราต้องพึงระวังเลยนะครับเพื่อไม่ให้หลายๆอย่างมันบานปลายขึ้นไปนะครับผมข้อที่สามคือสังเกตได้จากการขับขี่รถของเราเนี่ยถ้าวิ่งอืดๆหรือว่ามีการกินน้ำมันมากกว่าปกติสมมติว่าเราใช้ความเร็วปกตินะครับผมแต่การกินน้ำมันเรามากขึ้นก็ต้องสังเกตนะครับปัญหาพวกนี้ว่าเฮ้ยมันจะเป็นปัญหาอะไรเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นแน่ๆนะครับโดยเฉพาะรถที่มันปีเก่าๆปัญหาพวกนี้ต้องถูกรีบแก้ไขทันทีนะครับผมส่วนที่สี่เนี่ยคือต้องสังเกตการมีกลิ่นเข้ามาในห้องเครื่องเรื่องนี้สำคัญนะครับกลิ่นที่เข้ามาในห้องเครื่องเนี่ยเป็นตัวชี้วัดความผิดปกติหลายๆเรื่องเลยการเผาไหม้ที่ไม่เป็นปกติและคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยที่มันมีการหลุดลอดเข้ามาในตัวห้องเครื่องเนี่ยมันจะสามารถทำให้เราเนี่ยมีปัญหาได้โดยแล้วเวลานอนในรถเนี่ยมันสามารถทำให้เกิดการวูบการหลับในได้เรื่องนี้ผมฝากไว้นะครับว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยพึงระวังในเรื่องนี้ นะครับผมถ้ามีอาการที่มีกลิ่นเข้ามาในเครื่องเนี่ยเราต้องพึงระวังเลยแล้วก็รีบจัดการเรื่องนี้ทันทีส่วนที่ห้าข้อสุดท้ายแล้วนะครับสังเกตง่ายๆด้วยตนเองเลยคือหากเป็นช่วงที่รถเนี่ยวิ่งเนี่ยผ่านสถานการณ์ที่มีการน้ำท่วมบ่อยๆหรืออะไรพวกนี้นะครับเราต้องลองเช็คดูนะครับว่าท่อไอเสียของเราเนี่ยมันเกิดการชำรุดทรุดโทรมหรือเกิดการผุเกิดการอะไรหรือเปล่าเมื่อท่อไอเสียเนี่ยมันเกิดการผุเกิดการพังเนี่ย ทุกอย่างเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปการขับขี่มันจะเปลี่ยนไปเสียงมันจะเปลี่ยนไปส่วนของท่อแคตาลิติกเนี่ยที่มันมีความเสียหายมันก็จะกรองของเสียได้ผิดปกตินี่คือสิ่งสำคัญที่ผมอยากเน้นย้ำท่านผู้ชมว่าทุกครั้งที่เวลาเราดูเนี่ยเราต้องสังเกตรถยนต์เนี่ยจากท่อเครื่องยนต์เราห้าประเด็นนี้เป็นห้าประเด็นหลักๆที่เราต้องพึงระวังนะครับผมตรวจสอบรถยนต์ไว้ทุกครั้งในการขับขี่จะทำให้ทุกการขับขี่มีรอยยิ้มครับผมอ้นคาเอ็กครับผมขอบคุณครับ